สวัสดีครับสวัสดีครับน้องแววเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเทปนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อจากครั้งที่แล้ว
ต่อครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอะไรครับเปิดโชครับทรัพย์ร่างสร้างบารมี
เรื่องเปิดโชครับทรัพย์นะคะ
ปี หกสิบ ของ สิบสองนักกษัตริย์
สองนักษัตริย์
เราพูดครั้งที่แล้วไปเท่าไหร่ครับ
สี่และสี่นักษัตริย์แล้วนะคะ
สี่นักกษัตริย์แล้วคือมีชวด ฉลู ขาน เถาะ วันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของปีมะโรงมะเสง
ลงมาเซ็งมาแม่มาแม่ค่ะ
มะเมียมะแม โดยขออนุญาตให้น้องแววเป็นตัวแทนนะครับ น้องแววอธิษฐานไพ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้น้องแววเป็นคนเปิดไพ่นะครับ แต่ละปีเลย เริ่มจากปีมะโรงเลยครับน้องแวว
โอเคนะคะ ใบแรกนะคะก็คือเปิดโชคนะคะ
เปิดโชค ครับ
แล้วก็มาเลยเรื่องของการรับทรัพย์นะคะ
รับทรัพย์
แล้วก็สุดท้ายเรื่องของการสร้างบารมีนะคะ
ใช่ครับอ่า
โอเค
ดูซิเปิดโชคเป็นไงคนปีมะโรง
เปิดโชคได้ใบสิบสามนะคะ สู่มหาพิอะไรนะ
พิเนอภิเนศกรมอ่า
พิเนตกะ
พิเนศกรมอ๋อ นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ
สิบสาม
ทรงเห็นความเบื่อหน่ายแล้ว แล้วก็ทรงม้ากันทกะ วิ่งออกจากเมืองและนายชนะก็วิ่งตาม
อืม จากเมือง
อันเนี้ยนะครับเขาบอกว่าจะเปิดโชคได้ตอนนี้ต้องมีการเดินทาง
อืม
การเดินทางนะครับ จะทำให้คุณได้พบโชคลาภแต่ต้องมีวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งนะว่าตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงม้ากันทกะหนีออกจากเมืองเนี่ยเดินทางไปไหน
โชคลาภ
ต้องการไปแสวงหานะแสวงหาสัจธรรม
ความหลุดใช่ความหลุดพ้น
ความหลุดพ้นเพราะฉะนั้นการเดินทางของคุณนะครับ มันเดินทางไปวัดหน่อยก็ดี
โอเค
เดินทางไปทำบุญ เดินทางไปในเรื่องที่เป็นสัมมาทิฏฐินะครับ จะทำให้ระหว่างเดินทางคุณได้รับโชคด้วย อาจจะได้รับโชคกลางทางไปเห็นเลขเด็ดเลขดี หรือไปรับโชคจากคำพรต่างๆของครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับ อันเนี้ยได้รับโชค แต่จริงๆแล้วผมบอกให้เลยโชคอันนี้นะ มาจากการกระทำของตัวเราเองนะครับ อันเนี้ยคุณต้องเดินทางเองนะ
อืม
คุณจะมีโชคนะครับ คนปีมะโรง
ค่ะ
รับทรัพย์
รับทรัพย์นะคะ โอ้ยใบนี้
อะไรเอ่ย เป็นจริงๆเป็นใบเหมือนเหมือนไพ่ใบโจ๊กอะ
โอ้ย ใช่ใช่ค่ะ
นะคือเหมือนกับเป็นไพ่แบบไพ่ที่มีพลังอะนะครับ
มีพลัง
คนปีมะโรงโชคดีมากเลย ปฏิบัติธรรมอย่างเดียว <laughs> สวดมนต์ไหว้พระทำบุญไม่รู้จะตอบคำไหนเลยน้องแวว
ใช่ ใช่
ไพ่ชัดเจนมากเลย คนปีมะโรงโชคดีนะครับ คือปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะครับ จะทำให้คุณนั้นได้รับทรัพย์
อืม
รับทรัพย์ และทรัพย์ของคุณมาจากพระพุทธศาสนา เห็นไหมทรัพย์มีสองอย่างนะ
ค่ะ
มีทรัพย์ภายนอกกับทรัพย์ภายใน คุณจะต้องนำทรัพย์ภายนอกที่คุณมี ไปแปลงเป็นทรัพย์ภายใน
ภายใน
นำทรัพย์หยาบไม่ว่าจะเป็นข้าวของวัตถุเครื่องใช้ปัจจัยสี่ทรัพย์หยาบนะ ไปแปลงเป็นทรัพย์ละเอียดด้วยการนำไปถวายไว้ในเขตบุญพระพุทธศาสนา แล้วทรัพย์ละเอียดเหล่านั้นแหละครับ จะเป็นอานิสงส์บุญย้อนกลับมาให้คุณ
อืม
ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับคนปีมะโรง
ปีมะโรงนะคะ
การสร้างบารมีล่ะ
ปาบารมีนะคะ หมายเลขสิบห้านะคะ ทุกกรกิริยานะคะ
โอ้โห สร้างบารมีต้องบอกว่าไม่ไม่ให้อดอาหารนะ <laughs> ไม่ใช่นะเขาบอกว่าการสร้างบารมีต้องอดทนไพ่ใบนี้ต้องอดทนมาก
โห อดอดหารหรือเปล่ากำลังแบบอ้วนอะไรอย่างเงี้ยปีหน้า อดทน
อดทนต่อจริตอารมณ์
อืม
สิ่งที่เข้ามาเร้า เพราะฉะนั้นปีนี้คนปีมะโรงจะมีเรื่องเร้าเยอะ
เนาะ
นะครับ เรื่องเร้า แล้วก็จะ แต่สุดท้ายใช่ไหมครับ ไพ่ใบนี้เนี่ย ดูให้ดีน้องแวว ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตอนที่พระองค์บำเพ็ญเพียรมาครบหกปีแล้วตัดสินใจใหม่ ว่าจะละความเพียรทางกาย มาสู่การบำเพ็ญเพียรทางจิต เพราะเห็นนะครับ เห็นพระเห็นไหมเห็นพระอินทร์ไหมพระพรหม
อ๋อค่ะ
พินสามสาย
อืม
สายที่หนึ่งตึงเกินไป
อืม
สายตรงกลางพอดีพอดี และสายที่สามหย่อนเกินไป
สายสามหย่อน
พระองค์ทรงเห็นนิมิตแบบนี้ปุ๊บเลยรู้ว่าพระองค์นั้นต้องเดินทางสายกลาง
สายกลาง
เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา
อ
เพราะฉะนั้นืจะสร้างบารมีได้ปีนี้นะ
ม
ต้องเดินทางสายกลาง
สายสายกลาง
อ่าอันนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับคนปีมะโรงโชคดีมากเลยนะคนปีมะโรงนะครับอ่ะปีต่อไป
ปีโชคดี
ปีมะเสง
มะเสงนะคะอ่ะใบแรกนะคะ
นะครับ ปีมะเสง เปิดโชค
โชค
นะครับ
รับทรัพย์
รับทรัพย์
แล้วก็
และก็สร้างบารมีปีนะครับ
สร้างบารมีนะคะ
โอเคมาแล้วปีมะเสงเป็นยังไง
นี่เปิด ปีมะเสงเปิดโชคนะคะ หมายเลขสามสิบแปดนะคะ
ครับ
ภัยอสรพิษมรณะพิสุ
โอ้โหนะครับ
โห
อันนี้เขาเรียกว่าตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าเวลาไปไหนเนี่ยในประวัติในพุทธประวัติช่วงหนึ่งเนี่ยอสรพิษนี่ตระกูลพญานาคแต่พญานาคมีสี่ตระกูล
ค่ะ
นะครับตอนหลังเนี่ยพระภิกษุไปบำเพ็ญเพียรแล้วเจองูพวกนี้นะครับแล้วทำร้ายร่างกายคือกัดเสียชีวิตพระองค์เลยให้บทสวดบทหนึ่งผมจำชื่อบทสวดไม่ได้ต้องขอโทษทีแต่เป็นบทสวดที่สำหรับผูกมิตรกับพญานาคหรือพญางูทั้งสี่ตระกูล
อืมการเสง อือหือ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้นะครับคุณอยากจะเปิดโชครับทรัพย์ให้ทำบุญอุทิศให้กับพญานาคทำบุญอุทิศให้กับงูเพราะคุณมีกรรมกับท่านนะครับไปขอขมากรรมท่านก่อนหากเราเคยมีกรรมกับท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดสิ่งใดขอขมากรรมขอจากนี้ไปขอให้เราเป็นโชคเป็นลาภแทนนะครับอันนี้ต้องแล้วจะไปไหนนะครับระวังเดินทางนะครับอย่าไปที่รกๆนะครับอย่าไปที่รกๆแล้วก็อย่าไปที่รกๆที่เหมือนมันเจองูและที่สำคัญนะอย่าให้บ้านรก
อืม อืมค่ะ
เดี๋ยวเจองู <laughs> เคยได้ยินไหมแหมรกจนงูอยู่อะไรนะ
ได้ยินได้ยิน โอ้ตัวอะไรนะตรงโศก
งูระวังงูฉก เอออะไรเงี้ยรกเกินนะครับอ่ะต่อไปในการเปิดรับทรัพย์
รับทรัพย์นะคะ หมายเลขสิบเก้านะคะระลึกชาติเลยค่ะ
ครับ โอ้โหการระลึกชาตินี้นะครับก่อนที่พระองค์จะทรงบำเพ็ญอ่าเขาเรียกว่าก่อนที่พระองค์ทรงสำเร็จมรรคผลเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะครับเป็นพระเข้าสู่พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยพระองค์เนี่ยขอโทษทีครับขอประทานโทษสำเร็จแล้วแล้วพระองค์ระลึกชาติได้ย้อนไปเป็นแสนแสนชาติเป็นไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะรับทรัพย์นี้ได้ต้องบอกว่าไปเห็นมูลเหตุก่อน
อื ม
การระลึกชาติคือการไปเห็นเหตุนะเห็นเหตุว่าเพราะเหตุนี้ทำมาจึงได้รับสิ่งนี้เพราะทำสิ่งนี้มาจึงรับสิ่งนี้เพราะฉะนั้นการที่คุณจะรับทรัพย์ได้นะครับเปิดโชครับทรัพย์ตรงนี้ได้การจะรับทรัพย์คือคุณต้องสร้างเหตุดี
เห็นนี้ จึงได้รับสิ่งนี้ อื
สร้างเหตุที่ดี
ม
และลำพังเลขที่สิบเก้าคือต้องสร้างบุญสร้างบารมีสร้างเหตุดีนะครับ สร้างทุกๆวันเลย ผมมีเคยยกตัวอย่างอย่างหนึ่งน้องแววพี่ยกว่า สมมติว่าคุณทำบุญวันที่หนึ่งมกราคมปีห้าเก้า
ค่ะ อืม
ถ้าอายุของบุญที่จะส่งผลมีอายุหนึ่งปี
ค่ะ
บุญที่ทำวันที่หนึ่งมกราคมห้าเก้าจะส่งผลวันที่หนึ่งมกราคมปีหกศูนย์
หกศูนย์
เพราะฉะนั้นอยากได้บุญทุกวันต้องทำไม
โอ้ก็ต้องทำทุกวันนะคะ
ทำทุกวันไพ่ใบนี้เลยนะครับ ปีมะเสงต้องทำบุญอย่างสม่ำเสมอ
อืมปีมะเสง
ทำบุญทุกวันจะดีมากเลยนะครับ และในเรื่องของการสร้างบารมี
โอเค
อะไรจ๊ะ อมยิ้ม น้องแวว
<laughs> แล้วขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆว่าเป็นไพ่ปิดนะคะ
ครับ
ขอเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตจับใหม่นะคะ
อ่า ขออนุญาตจับใหม่นะครับ
เหมือนเป็นไพ่โจ๊กของพระโอเคนะคะ
ปีมะเสงดูซิอะไรเอ่ย
หมายเลข หมายเลขสามนะคะพระมารดาทรงสุบิน
อ้าว นะครับ สร้างบารมีตรงนี้ก็บอกว่าต้องมีเป้าหมายแล้ว ต้องมีเป้าหมายนะครับ จริงๆตอนที่พระพุทธมารดาทรงสุบินเนี่ย สุบินว่าช้างเนี่ยเคลื่อนมาเข้าท้องเลยนะ
อืม
เข้าท้อง จริงๆเขาเรียกว่าคุณจะสร้างบารมีได้เนี่ย มันก็มีกับความอุดมสมบูรณ์กับการทำการกินด้วยนะ การกินการอยู่นะครับแล้วการดูแลคนในครอบครัว
อืม การดูแล
การดูแลลูกนะครับ การดูแลคนในครอบครัว อันนี้สำคัญมาก แล้วจริงๆช้างคือตัวแทนของอะไรรู้ไหมครับ
ของ
ช้างคือตัวแทนของสติปัญญา
ปัญญา
เพราะฉะนั้นการคุณจะสร้างบารมีในปีหน้านะครับ ของคนปีมะเสง คุณต้องให้ปัญญาคน
เช่นยังไงเอ่ย
เป็นเด็กนักเรียนไง ต่างจังหวัดสนับสนุนทุนการศึกษาอุปกรณ์การศึกษา
อืมอ๋อโอเค
แต่ถ้าเป็นโรงเรียนวัด โรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ คุณก็ไปบำรุงเรื่องอะไรครับ สมุดปากกาดินสอ ชุดเรียนนักธรรมตรีโทเอก มีหมดเลยนะครับ
อืม
คุณสามารถไปทำได้นะครับ และจะเป็นการสร้างบารมีของคนปีมะเสง
จังหวัด ปีมะเสง
นะครับ อ่ะ มาเมียบ้างละ
อ่าปีมะเมียนะคะใบแรกนะคะ
เปิดโชค
เปิดโชคนะคะ
นะครับ รับทรัพย์
รับทรัพย์นะคะแล้วก็เรื่องสร้างบารมีนะคะ
สร้างบารมี นะครับ ของคนปีมะเมียนะครับ
อ่ะใบสิบหกนะคะสุชาดาถวายนะคะน้อมถวายข้าวพระยา
ข้าวมัทุปายาตโอ้ นะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนปีมะเมียนะครับในการที่จะเปิดโชคคือต้องเหมือนกันกับคนปีหนึ่งเมื่อกี้จำไม่ได้เทปที่ผ่านมา
มะเมีย
ก็คือต้องไปทำบุญถวายพระทหารบ่อยๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงดูนะครับ พ่อแม่
พ่อแม่
เพิ่มนิดนึง เพราะว่าพระอรหันต์เปรียบเท่ากับพ่อแม่เนาะ
ต้อง อ่าพ่อแม่ในบ้าน
ใช่ งั้นเลี้ยงดูพ่อแม่ให้ดี ให้อาหารการกินท่านให้ดี แล้วก็ไปทำบุญถวายพระสงฆ์เป็นเจ้าภาพพระทหารบ่อยๆนะ มีโชคแน่นอนนะครับ
อืม
อ่ะ จะรับทรัพย์ยังไง
โอเครับทรัพย์นะคะรับทรัพย์หมายเลขสิบแปดนะคะทรงพิชิตพญามาร
โอ้โห ไพ่ใบนี้นะครับ จะรับทรัพย์ได้เนี่ย ต้องอธิษฐานบุญอย่างเดียว
อื
เพราะตอนที่พระองค์ทรงจะขับไล่พญามารเนี่ย
ม ค่ะ
ลงถึงระลึกถึงบุญ เพราะฉะนั้นคุณจะรับทรัพย์ได้
อืม
คุณต้องนึกถึงบุญที่คุณเคยทำมาและอธิษฐานกรวดน้ำ
ตรวจอ๋อ
บอกแม่พระธรณี
พระธรณี
ขอให้แม่พระธรณีนำทรัพย์นำผลบุญส่งมาให้เราใช้ในชาตินี้วันนี้เดี๋ยวนี้นี่สำคัญมากเลยเห็นไหม
อื ม
อ่ะ ต่อไปการสร้างบารมี
โอเค สร้างบารมีนะคะหมายเลขสี่นะคะประสูติใต้ต้นสาระค่ะ
โอ้โห การสร้างบารมีเนี่ย ชัดอีกแล้วกับเด็ก
กระเด็ก
เออ จะสร้างบารมีกับเด็ก หรือโครงการอะไรใหม่ๆ
มาใหม่
ที่เกี่ยวข้องกับปัญญา นะครับ เพราะว่าพระองค์ตอนที่มาประสูติเนี่ยนะครับ พระองค์เป็นมหาโพธิสัตว์นะ มาจุติในครรภ์เนี่ยนะครับ พระองค์ตอนประสูติเนี่ย พระพระองค์ประสูติไม่เหมือนคนธรรมดา คนธรรมดาเวลาเกิดเนี่ยเอาหัวออกนะ
ค่ะ
แต่พระองค์เนี่ยเอาเท้าออกมาแล้วยืนได้เลยนะ
อืมแล้วก็ยืนได้เลย
แล้วก็เดินได้เจ็ดก้าวด้วย เพราะฉะนั้นในการสร้างบารมีของคุณก็คือ คุณต้องก้าวเดินไปข้างหน้านะครับ เดินอย่างมั่นคง แล้วคุณต้องมีหลักยึดที่ดีนะ เห็นแม่ เห็นพระนาง อ่า พระ พระนางพิมพาไหม
ค่ะ
นะครับ ยึดต้นสาระเนาะมีที่มั่นนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เดินนะครับ แล้วพระองค์เนี่ยตอนเป็น เบบี้บุตด้าเนี่ยเขาเรียกว่าพุทธเจ้าน้อยเนี่ย ทรงเดินเจ็ดก้าวแล้ว นิ้วชี้นะครับ
ชี
ข้างบน้ชี้ฟ้า ข้างล่างชี้ดินนะครับ นิ้วชี้ชี้ข้างบนข้างล่างนะครับ ก็บอกแล้วเป็นนัยยะว่าจะเป็นหนึ่งในโลกทั้งข้างบนและเบื้องล่างนะครับ
แต่ข้างล่าง
เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยนะครับ คุณถึงจะสร้างบารมีได้และไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะครับ จะดีมากเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปมะแม่ มาเมียแล้วไง ปีมะแม่
ถัดมาเป็นปีแพะนะคะ
ปีแพะ อ่านะครับ
อ่า
รับโชค
รับโชคนะคะแล้วก็
นะครับ เปิดโชครับทรัพย์
อ่า ทรัพย์แล้วก็สร้างบารมีนะคะ
แล้วก็สร้างบารมีนะครับ
โอเคอ่ามาดูรับทรัพย์ก่อนนะคะ
อ่าดูสิเปิดโชคก่อนนี่เปิดโชคค่ะ
เปิดโชค
เปิดโชคก่อน
สามสิบเจ็ดนะคะลูกกับเทวดาขับไล่คณะภิกษุนะคะ
อ๋อ อันนี้เขาเขาบอกว่าเป็นช่วงหนึ่งที่ตอนพระ อ่า พระภิกษุเนี่ยได้เรียนรู้ธรรมจากพระองค์แล้วก็ไปปฏิบัติธรรม พอไปปฏิบัติธรรมที่อยู่โคนต้นไม้ไงอยู่ในป่าไง แล้วลูกเทวดาเนี่ยวิมานท่านแตะอยู่ตามต้นไม้ ผลปรากฏว่าพอพระสงฆ์มาปฏิบัติธรรมท่านอยู่ไม่ได้
อืม ไม่ได้
ท่านก็เลยทำปรากฏกายเป็นผีมาหลอกหลอนนะครับ มาหลอกหลอนให้พระภิกษุอยู่ไม่ได้พระภิกษุก็อยู่ไม่ได้ก็นึกว่าผีหลอก
อยู่ไม่ได้
ก็ไปทูลบอกพระพุทธเจ้าเล่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยให้บทสวดมาให้แผ่เมตตาให้เทวดานะครับ ก็เลยอยู่ได้
อืม
เขาบอกว่าจะเปิดโชคเนี่ยคุณต้องนะครับ หมั่นไหว้คุณของเทวดา เทวดานี่ไหว้ได้นะ เพราะเป็นหนึ่งในกรรมฐานสิบข้อ เรียกว่าเทวานุสติกรรมฐาน
อ่ะ
การระลึกถึงคุณของเทวดา เพราะคนจะเทวเป็นเทวดาได้ต้องมีศีลห้า อย่างเป็นอย่างต่ำ
อื
เพราะฉะนั้นระลึกถึงได้นะครับ
ม
อันที่หนึ่ง อันที่สองคือให้ดูแลนะครับ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านให้ดี
เจ้าทางในบ้าน
เออ อย่าไปรบกวนท่านนะ เปิด เปิดบทสวดมนต์ที่ท่านชอบ แล้วก็อย่าไปทำอะไรรกๆ อย่าไปทำอะไรตรงนั้น
อืม
แล้วถ้ามันมีต้นไม้รก ถ้าเป็นบ้านใครมีพระภูมิเงี้ยนะ
ก็ต้อง ค่ะ
ต้องตัด
ต้องตัด
ต้นไม้รก ต้นไม้เหี่ยว ใบไม้เฉาเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับ และท่านจะไม่ให้โทษ
อืม
อ่า นะครับ นี่ท่าน แล้วท่านได้โชคจากพระภูมิด้วย
โอ
นะครับ ได้โชคจากเจ้าที่ถ้าทำถูกๆนะครับ
้
อ่ะ ต่อไปรับทรัพย์
รับทรัพย์นะคะรับทรัพย์หมายเลขยี่สิบแปดนะคะพระราหุลบรรพชาค่ะ
ครับ อ้าว คล้ายเมื่อ คล้ายอยู่ปีหนึ่งอีกแล้วนะครับ
ใช่
ก็คือจะรับทรัพย์ได้ต้องอะไรครับ ต้องเรียนรู้ธรรมแล้วก็ต้องการพระราหุลเนี่ยเป็นบุตรนะเป็นบุตรของพระพุทธเจ้านะอ่านี่เป็นเด็กก็เหมือนกับเปรียบเหมือนกับคนที่จะรับทรัพย์ได้ต้องเปิดปัญญาเปิดตัวเองเข้ามาสู่เส้นทางนี้เหมือนกันนะอันที่สองคือหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีกับสามเณร
พระพุทธเจ้าค่ะ สามเณรอ่า
อ่านะครับหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีกับสามเณรนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพภัตตาหารแล้วก็เจ้าภาพเรียนโดยเฉพาะสามเณรภาคฤดูร้อนจะมีบวชทุกปีนะหลายวัดเลยน้องแววรู้ไหมแล้วเป็นการบวชและเป็นการสอนเด็กช่วงปิดเทอมนะสอนด้านการปฏิบัติธรรมการทำความดีมีอยู่วัดหนึ่งที่พี่ไปทำบุญนะคือวัดนาคปรก
ค่ะ อืม ค่ะ
พาสามเณรปีที่ผ่านมาพี่มีโอกาสทำบุญด้วยนะกับกลุ่มเพื่อนพี่นะพาสามเณรทั้งหมดเก้าสิบห้ารูป
อืม
ไปอินเดียครับไปสี่สังเวยไปเรียนรู้ชีวิตแล้วก็ไปเรียนรู้พุทธประวัติที่อินเดียเลยโอ้อันนี้เป็นการปลูกฝังคนอย่างเงี้ยควรไปทำบุญอย่างนั้นด้วยนะครับถึงจะดีจะได้รับทรัพย์ด้วยนะครับอ้าวสร้างบารมีล่ะ
อืม โอเค แล้วก็สร้างบารมีนะคะ หมายเลขสามสิบนะคะ เสด็จโปรดพระบิดา
อ่านะครับคราวนี้ว่าอันนี้ชัดเจนกลับไปดูแลพ่อแม่
ดูแลคุณพ่อแม่ค่ะ
<laughs> นะครับแล้วการดูแลพ่อแม่ที่ประเสริฐที่สุดสำคัญที่สุดน้องแมวรู้ไหมคืออะไร
เอ่ย
ไม่ใช่ให้อาหารการกินไม่ใช่ให้เสื้อผ้าอาภรณ์ไม่ใช่ให้เสื้อทรัพย์สินอย่างเดียวเพราะอันนั้นคือปัจจัยภายนอกต้องให้ธรรมะเกิดขึ้นในใจของท่านมันจะเป็นทรัพย์ติดตัวท่านข้ามภพข้ามชาติเหมือนกับพระพุทธเจ้าไปโปรดเห็นไหมตอนนี้พระเจ้าสุโธทนะใกล้สวรรคตแล้วนะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ตอนนั้นยังเป็นปุถุชนอยู่นะพอพระพุทธเจ้าไปโปรดปุ๊บนะเป็นพระโสดาบัน
อืม
อ๋ออันเนี้ยต้องพาพ่อแม่เข้าสู่กระแสธรรมอันนี้แหละเป็นการสร้างบารมีของท่านนะครับสำหรับคนเกิดปีมะแม
มะแม่
อ่ะครบไปแล้วอีกสี่นักษัตริย์เดี๋ยวเรามาครั้งหน้ากันอีกสี่นักษัตริย์นะครับก็จะครบสิบสองแล้วต้องขอขอบคุณนะครับรายการดีๆนะครับ
ครบมาแล้ว ค่ะ
Dudoung บ้าน Mmedia และช่อง YouTube ดีๆ Mmedia Channel Asia นะครับที่ให้โอกาสผมกับน้องแววมีโอกาสมาเล่าเรื่องดีๆให้ทุกท่านฟังนะครับอยากติดตามข่าวสารของผมติดตามได้ในเพจศาสตร์เสริมชีวิตครับแล้วติดตามเพจน้องแววได้ที่
เพจศาลาคนสุขค่ะ
ครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ